นี้ไงเขาถึงได้ออกมาด่ามันขนาดนี้ ต่อให้มันโต้ตอบยังไงก็แล้วแต่ ยิ่งโต้ตอบเขายิ่ง นะ ยิ่งโต้ตอบ คนเขายิ่งเห็นสันดานและธาตุแท้ของมัน นะครับ นะ ใช่ ไม่มีใครก็รับได้หรอกครับคุณนิตยา คือสิ่งเดียวที่มันสันดานมันออกมาก็คือมันไปยุ่งกับเขา เฮ้ยนี่ครอบครัวเขานะ มันไปยุ่งกับครอบครัวเขาไง สวัสดีคุณมนัสยานะครับสวัสดีคุณรัฐอาศรี อันนี้ครอบครัวเขา ใช่ไหมมึงไปยุ่งกับครอบครัวเขาอะ ดูฟังมันพูดแต่ละอย่างเลย เนี่ยทนายเขายังบอกเลยฉุดไม่อยู่ ออกมาพูดแต่ละอย่างก็คือแบบ ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับลุงกับป้าเลย ตัวมันเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย แต่มันไปพูดเรื่องเขาเยอะ ไปพูดเรื่องส่วนตัวเขาทั้งนั้นเลย ทำเป็นรู้ดี ทำเป็นรู้ดีว่าเขาไม่รักกัน ทำเป็นรู้ดีว่า ป้าไม่ให้ความสำคัญกับลุงคือ มึงไปหาเขากี่ครั้ง มึงอยู่กับเขานานขนาดไหนมึงถึงรู้ว่าป้าเนี่ยเขาไม่ให้ความสำคัญกับลุง ไปก็ไปแป๊บๆไปเจอหน้าเขาไม่เคยถึง30 นาที ไปเจอหน้าไม่เคยถึง30 นาทีหรอก ทำเป็นรู้ดี ทำเป็นเสือกแส ให้มันแสดงปล่อยมันจะพูดอะไรก็ ให้มันแสดงสันดานตัวมันเองออกมาเยอะๆ ให้มันแสดงออกมาเยอะๆ จะได้รู้ไงว่าธาตุแท้ของมันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ธาตุแท้ตัวมันเป็นแบบนี้ สวัสดีคุณพยาวครับ พวกเราจะได้รู้ไง นี่ไงคือ สันดานและธาตุแท้ของมัน FC ทั่วโลกไม่มีใครเอามัน นะ ยอดผ้าป่า 700,000 700,000แล้วเหรอเมื่อวาน 600,000 กว่าไหมอ่ะ มีคนโอนตามหลังไปอีกใช่ไหม คนเราเนาะแม่งเป็นไปได้ มันยังบอกว่าเป็นเด็กลุง <laughs> ลุงทุกวันนี้ลุงก็พูดถึงมึงหรือเปล่าล่ะ <laughs> ฮะ หลงตัวเองไปหรือเปล่า ทุกวันนี้ลุงก็พูดถึงมึงหรือเปล่าล่ะ ทุกวันนี้เขาโทรหามึงโทรหาเขาได้หรือเปล่าล่ะ อะ เขาไม่กล้าคุยกับมึงแล้ว เล่นอัดคลิปเสียงเขาแบบนี้ อะลุงก็ยังจะกล้าคุยกับมึงเหรอ เป็นเด็กลุง <laughs> คิดไม่หรอกคิดเองเออเองไงคิดเอง คิดเองเออเอง นะ คิดเองเออเอง มันบอกว่ากูเด็กเขา <laughs> มึงยังคุยกับลุงได้หรือเปล่า นะ มึงยังคุยกับลุงได้หรือเปล่าล่ะกูถามหน่อย ตอนเนี้ย เอาเขาไปอ้างอีกแล้วเป็นเด็กเขา ลุงบอกกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย มิน่าล่ะกล้าทำแต่เรื่องเหี้ย เอาลุงไปอ้างนี่เอง สวัสดีครับป๋าช่างแม่ง มิน่ากล้าทำแต่เรื่องเหี้ยเรื่องเลวกล้าพูด เอาลุงไปอ้างเหรอว่าเป็นเด็กลุง ยังโทรคุยกับลุงได้หรือเปล่า เด็กลุงอ่ะ ฮะอีแก้วหน้าม้า ส่องกระจกนะ ถอดวิกส่องกระจกชะโงกดูเงา อีสัตว์ขึ้นไลฟ์ก็ต้องใส่วิก ลุงก็ต้องเรียกมึงว่าพี่นะ มันบอกมันเป็นเด็กลุง <laughs> สวัสดีฮัทยะ อุ้ยป้าเขาไม่สนหรอก มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนป้าเขาอยู่ด้วยกัน ป้าเขาอยู่ด้วยกันมึงอยู่ไหน ถามหน่อย ฮะ ถามหน่อย มึงอยู่ไหน อีไฟ นะแต่ที่สุด ก็หางโผล่ ยอมรับใช่ไหม ฮะ ว่าจะแย่งผัวเขาอะ ทำจนเป็นสันดาน นะถ้ามันบอกว่ามันเป็นเด็กลุงเนี่ย แสดงว่ายังไงครับแสดงว่า จะแย่งผัวเขา โอ๊ยเป็นอย่างที่นางมารพูดจริงเลย นะ ชอบแย่งผัวชาวบ้านจนเคยตัว เฮ้ยสันดานมัน นางมารแม่งเคยพูดไว้นะ ประวัติมันเคยไปแย่งผัวชาวบ้านผัวเขามาด่าถึงบ้านเลยอะนะ ผัวเขามาด่าถึงบ้านอะ สวัสดีคุณบุญธรรมครับสวัสดีป้าไก่ โอ้นับวันยิ่งทำตัวสะทุน ป้าต้องเรียกมันพี่นะ <laughs> นะ เป็นเด็กลุง <laughs> สัตว์ฟังแล้วขำสวัสดีคุณมนทาครับ โดนเขาด่าไปทั่ว ทำเป็นแอปแบลเป็น